ประโยชน์ของความว่าแพง อย่าไปบอกว่า โอ้ยรากหญ้าหมดสิทธิ์จับต้องนะครับ เราก็เอาที่เราไหวสิแพงถูกไม่ได้การันตีว่าไก่จะเก่งคำว่าแพงมันมีเหตุผลของมันคำว่าถูกมันก็มีเหตุผลของมันนะครับ ถามว่าคุ้มไหมผมว่าก็คุ้มนะ แต่ที่สำคัญอ่ะมันต้องได้แท้เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ มันเป็นนิทานไม่มีใครทำแบบนั้นนะครับ ไม่มีใครยอมเอาเงิน สามสี่หมื่นไปทิ้ง เพื่อที่จะได้ลูกไก่เก๊กลับมานะครับ เพื่อเพื่อเอาไก่หมันไปฝากผสมไม่มีใครทำเรื่องนี้ผมบอกว่าเผื่อมีคนคิดแบบนี้อยู่นะครับ ฟาร์มที่รับฝากผสมก็ระวังเจอแบบเสี่ยคนนี้นะครับเผื่อมันมีคนทำแบบนี้จริงๆนะครับ แต่อันนี้เป็นนิทานนะไม่ใช่เรื่องจริง สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้ผมลือครับสอ luethai ครับ ก็ วันนี้มีเรื่องมาพูดคุยกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ก็ประมาณ แชร์ความเห็นแบ่งประสบการณ์ นะครับ การพัฒนาการทำไก่ชนนะครับ ก็ หัวข้อที่ว่าการฝากผสมดีไหมนะครับทำไมต้องฝากผสม นะครับ ทำไมเราต้องฝากผสมพ่อไก่ทำไมเราต้องเอาแม่ไก่เราไปฝากผสม นะครับ การฝากผสมดีไหมในมุมผมดี ดีในที่นี้คือ เราสามารถที่จะ เอาแม่ไก่ที่เราชอบเนี่ยไปผสมพ่อไก่ที่เราชอบได้ หรือเอาแม่ไก่ที่เรารู้ว่าตัวนี้จ่ายลูกเก่งจ่ายลูกดีจ่ายลูกสไตล์เนี้ย เอาไปใส่กับพ่อไก่ที่ เราคิดว่าเฮ้ยมันเข้ากับเราตัวนี้เราชอบเราปลื้มนะครับ แต่เราไม่อยากจะไปซื้อลูกไก่เป็นคู่นะครับ บางบางคู่ก็คู่ละหมื่นสองหมื่นเอามาเลี้ยงเนี่ยไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ อาจจะเลี้ยงสามสี่เดือนสี่ห้าเดือนตายนะครับ หรือตัวเมียตายตัวผู้ตายอย่างเงี้ยครับ ก็เกิดการสูญเสีย มันก็เกิดโอกาสที่เราจะได้คู่เกิด เกิดโอกาสที่เราจะได้เห็นตัวผู้บางทีตัวผู้ตายก่อนตัวเมียตายก่อน ถ้าเราไปซื้อเป็นคู่มานะครับ ก็ การฝากผสมก็คือการนำแม่ไก่ของเรานะครับ ไปฝากผสมกับพ่อไก่ ตัวนั้นๆของฟาร์มอื่นนะครับ ในที่นี้หมายความว่า เรา ชอบพ่อไก่อยู่ตัวหนึ่งที่ฟาร์มเขาซื้อเข้ามาหรือฟาร์มเขาไปแข่งขันชนะมานะครับ แล้วเขาเปิดให้ฝากผสม ถ้าเขาไม่เปิดให้ฝากผสม เราก็ลองสอบถามดูว่าพี่ครับ เสี่ยครับเฮียครับ ฝากผสมตัวนี้ไหมตัวที่เพิ่งไปมาเพราะผมชอบมากเลย ผมมีแม่ไก่ผมอยากได้ ไปเข้ากับพ่อตัวนี้นะครับ ก็เป็นการที่เราจะ ได้สายที่เราชื่นชอบมาในจำนวนที่ มากนะครับ หมายความว่าหนึ่งคอกเนี่ยเราอาจจะได้มากกว่าสามถึง ห้าตัวนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ฟาร์มที่รับฝากผสมส่วนใหญ่แล้วเขาจะรับประกันลูกให้ที่ห้าตัว หรือบางฟาร์มที่หกตัว นั่นหมายความว่าในคอกเนี้ยในชุดเนี้ยเรามีโอกาสที่จะได้คัดตัวผู้มากขึ้น มีโอกาสที่จะมีตัวเมียคู่เกิดมากขึ้น ข้อดีของการฝากผสมก็คือแม่ไก่เป็นของเราเอง เป็นจินตนาการเราเองนะครับ ไม่ใช่ อ่าเราไปซื้อลูกไก่จากฟาร์มนั้นๆมานะครับแต่ถ้าเราไม่มีแม่ไก่ที่คิดว่าเหมาะสมพอเราก็ซื้อลูกไก่ได้นะครับในราคาที่เหมาะสมในราคาที่เราพอไหวนะครับถ้าไม่ไหวอย่าฝืนเกินกำลัง นะครับเพราะว่าการซื้อลูกไก่เนี่ยมันไม่ได้หรือพ่อไก่ชนล้านหรือพ่อไก่ที่ว่าจ่ายลูกชนล้านแล้วมันไม่ได้การันตีว่านะครับมันไม่ได้การันตีว่า มันจะจ่ายลูกตัวที่คุณไปซื้อนั้นเก่งนะครับเพราะไก่มันไม่ได้เก่งทุกตัวนะครับไก่ไม่ได้เก่งทุกตัวหมายความโอ้หมายความว่าโอกาสที่มันจะเก่งเนี่ยก็สูงขึ้นถ้าเราไปซื้อชนิดที่ว่าพ่อไก่จ่ายลูกชนล้านชนะมาแล้วหรือตัวที่เขาไปแข่งขันล้านชนะมาสวยๆที่ตัวที่เขาเก่งๆโอกาสที่จะเก่งมันก็มากขึ้นนะครับมันไม่ได้เป็นการการันตีเพราะฉะนั้นแล้วผมถึงบอกว่า อย่าไป เกินกำลังตัวเองอย่าไปเกินกำลังตัวเองนะครับถ้าเกินกำลังตัวเองเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย ถ้าเกินกำลังตัวเองเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยถ้ามันโตขึ้นมาไม่เก่งมันจะทำให้หมดให้ท้อนะครับมันจะทำให้หมดให้ท้อให้ไม่มีความสุขในการเลี้ยงดูไก่ตัวนั้นๆนะครับอ่ะมาวนมาเข้าเรื่องฝากผสมฝากผสมเนี่ยส่วนใหญ่นะครับราคามาตรฐานก็อยู่จะอยู่ตั้งแต่ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน หมื่น หมื่นห้า สองหมื่นนะครับถึง สามหมื่น ต่อคอกนะครับ นี่ก็คือพีคๆสุดตัวที่แบบผลงานดีๆจัดๆเลยอาจจะมีถึง ห้าหมื่น นะครับฝากผสมหนึ่งคอกนะครับฝากผสมหนึ่งคอกก็อาจจะมีถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ ก็ บางที่เขาก็คิดเป็นตัวตัวละพันห้า สองพันห้า สามพัน ห้าพัน หมื่น หมื่นห้าก็มีนะครับคิดเป็นตัวคือนั่นหมายความว่าเขาห่วงพ่อไก่เขา ถูกแพง มันไม่ได้อยู่ที่ ความเก่งนะ มันอยู่ที่ เขาจะตั้งราคานะค่าฝากผสมเนี่ย มันไม่ได้การันตีว่าไอ้พ่อเนี่ยฝากผสมคอกละห้าหมื่นลูกคอกของคุณมันจะได้การันตีว่า เก่งทั้งคอกหรือเก่งนะจะได้ถูกใจคุณเลยนะมันไม่ได้การันตีนะจำนวนเงินไม่ได้การันตีนะครับ จำนวนเงินมันไม่ได้การันตีราคาค่าฝากไม่ได้การันตีนะครับว่ามันจะ ลูกไก่นั้นจะเก่งนะครับมันแค่ เป็นค่าราคาที่เขา อยากจะแบ่งปันสายพันธุ์เป็นราคาของเขานะครับเราไม่สามารถไปกำหนดราคาค่าฝากผสมหรือกำหนดราคา อ ของพ่อไก่ของฟาร์มนั้นๆได้นะเพราะไม่ใช่ของเรานะเขาจะตั้งเท่าไหร่ก็มาเรื่องของเขานะครับ หรือแต่ราคาที่แพงมันก็ต้องฟังดูว่ามันมีความสมเหตุสมผลตรงไหนบางคนฟังมาถึงตรงนี้อาจจะอาจจะไม่ค่อยเข้าหูสักเท่าไหร่นะแต่ผมจะบอกว่า มันไม่ได้เกี่ยวเลยราคาถูกราคาแพงเนี่ย ในการฝากผสมราคาแพงๆเนี่ย นะครับมันไม่ได้เกี่ยวเลยว่าจะการันตีว่าไก่ตัวนั้นจะเก่งหรือไม่เก่งนะมันไม่ตัวเงินไม่ใช่มันการันตีแค่ว่าโอกาสที่ไก่จะเก่ง นะครับมันมีนะครับ มันมีสูงกว่านะครับมันมีสูงกว่าตัวที่เขารับถูกๆแต่ไม่ไหนหมายความว่าตัวที่เขารับถูกๆมันจะไม่ดีนะครับ แล้วก็การที่เขารับสูงๆมันก็หมายถึงว่าการดูแลลูกไก่การดูแลอนุบาลแม่ไก่ การ ดูแลแม่ไก่ให้เราเนี่ย มันก็ต้องมีคุณภาพตามไปด้วยนะครับเพราะแม่ไก่เราบางตัวเนี่ยกว่าจะได้มามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ไม่ใช่ว่าหมายความว่าถูกเขาทำไม่ดีนะอยู่ที่ชื่อเสียงถ้าบางคน ชื่อเสียงดี ผลงานดีอะไรดีนะครับ จะมาฝาก ห้าพัน เนี่ยคอกละ ห้าพัน เนี่ย แป๊บเดียวมันก็เต็มนะครับความต้องการก็ไม่เพียงพอแต่ถ้า ขึ้นเป็น ห้าหมื่น คนก็ มีกำลังไหวก็น้อยการที่เพิ่มขึ้นไปสูงหมายความว่าคนที่ไปฝากผสมก็สามารถขายชั้นหลานได้ มันมีข้อดีและข้อเสียนะ ข้อข้อข้อเสียก็คือความเสี่ยงในห่วงแรกที่คนจะยอมจ่ายคอกละห้าหมื่นเนี่ย ฝากผสมคอกละห้าหมื่นเนี่ยไปลุ้นนะว่ามันจะเก่งหรือเปล่า นะครับพอมันเก่งหรือมันโอเค เขามีโอกาสที่จะได้ขายหลาน มันคือการลงทุนไงขายชั้นหลานของตัวที่ไปฝากผสมมาแล้วสายนี้จะไม่มีใครมีเพราะว่าเป็นของกูคนเดียวกูไปฝากผสมแม่นี้ลูกแม่นี้จะไม่มีญาติอีกจะไม่มีคู่เกิดจะไม่มีอะไรอีกเพราะอยู่ที่เราถ้าเราไม่ขายไปตอนเด็กๆนะ นะครับ อันนี้มันคือประโยชน์ของความว่าแพง อย่าไปบอกว่าโอ้ยรากหญ้าหมดสิทธิ์จะต้องนะครับ เราก็เอาที่เราไหวสินะครับเราก็เอาที่เราไหวนะครับไม่มีโอกาสได้ลูกเขาหรอกอย่างนี้มันมันไม่ใช่หรอกคุณไปดูถูกตัวเองแต่วันแรกมันก็อยู่ตรงนั้นนะครับแพงถูกไม่ได้การันตีว่าไก่จะเก่ง นะครับคำว่าแพงมันมีเหตุผลของมันนะครับคำว่าถูกมันก็มีเหตุผลของมันนะครับ ฟาร์มที่เขาใหญ่ๆแล้วเขาไม่ได้ง้อคนมาฝากผสมเป็นภาระเขาซ้ำอีกนะครับที่จะต้องมาคอยดูแลแม่ไก่ให้คุณ ดูแลว่ามันจะเป็นจะตายจะป่วยอะไรไม่ได้ลูกไม่กินไข่ไม่สารพัดปวดหัวไหนคุณจะโทรถามเขาอีกว่าลูกเกิดหรือยังอะไรหรือยังนะครับอัปเดตให้ผมหน่อยเพื่อที่จะคุณได้ไปโปรโมท ไปโชว์ไปอวดในโลกโซเชียลทุกวันนี้นะครับและอย่างผมยกตัวอย่างให้ฟังผมก็เคยทำรับฝากผสมมานะครับต้องมาได้ อัปเดตให้ทุกวันนะครับกลัวเขาก็กลัวว่ากลัวว่าเราจะไม่แท้ กลัวก็กลัวกลัวว่าหาว่าจะหาว่าเราเอาไก่เข้าไปนะครับ มันไม่ใช่คุ้มเลยแล้วฝากผสมเนี่ยที่ฟาร์มใหญ่ๆเขาตั้งขึ้นมาแพงๆแพงเนี่ยเพราะว่ามันตรงนี้ด้วยนะครับมันตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้กับเปิดช่องว่างให้กับคนที่ จะเอาไปทำต่อสายทำอาชีพเนี่ยได้มีช่องว่างในราคาตรงนั้นนะครับอันนี้ก็เข้าใจไว้สักหนึ่งแต่สิ่งที่เราต้องทำใจไว้ก่อนหน้านี้เลยมันไม่ได้การันตีว่ามันจะเก่งแต่มันการันตีถึงว่าวันข้างหน้าว่าคุณมีถ้ามันเก่งขึ้นมาคุณมีแก๊ปคุณมีแก๊ปตรงนั้นแน่นอนเพราะว่าเขาไม่ได้รับเพิ่มเพื่อนะครับเขาไม่ได้รับเพิ่มเพื่อ นะครับอ่ามันคือตรงนี้นะครับ วันนี้เรื่องฝากผสมนะครับ ถ้าชอบเราก็เอาไปผสมได้นะครับแต่พูดในมุมผู้ประกอบการบ้างนะโอ้โหมันเป็นอะไรที่หนึ่งนะความเสี่ยงของมันอยู่ตรงไหนหรือเปล่าการรับฝากผสมเนี่ยครับ ความเสี่ยงหนึ่งเสี่ยงต่อโรค โรคต่างถิ่น นะครับความเสี่ยงที่สอง เอามาแล้วไก่เนี่ยเกิดความเครียดนะครับเกิดความเครียดนะครับความเสี่ยงที่สามนะครับมูลค่าเท่าไหร่ไม่รู้ล่ะอีแม่เนี้ยนะครับ มูลค่าเท่าไหร่ไม่รู้จ่ายลูกยังไงไม่รู้แหละนะครับเขาส่งมายังไงก็ต้องแพงอยู่แล้วความเครียดก็ต้องดูแล มากกว่าไก่ตัวเอง แน่นอนอาหารการกินยูกยาน้ำท่า นะครับก็ต้องทำ เน้นกว่าของตัวเองนะครับซึ่งก็เปลืองกำลังคน กำลังลูกน้องไปอีกนะครับอันนี้ในมุมผู้ประกอบการนะนะครับอย่างต่อไปก็คือ นะครับ กินไข่ไหมไข่มีเชื้อไหมตื่นไหมแปลกที่ไหมยิ่งเอามาไม่กินไม่ไข่ไม่มีเชื้อได้ลูกน้อยนะครับอันนั้นก็เป็นภาระของฟาร์มต่อไปอีกนะครับอันนั้นก็เป็นภาระของฟาร์มต่อไปอีกนะครับไม่ใช่ว่า เอามาแล้วรับฝากผสมมาแล้วเขา ไม่กินข้าวเมื่อไหร่นะครับเขาไม่ต้องทำวัคซีนเมื่อไหร่เขาไม่ต้องบำรุงเมื่อไหร่นะครับมันต้องเอามาทำระบบบำรุงให้ใหม่ให้หมดนะครับอาบน้ำแต่งตัวล้างกักโรคนะครับ มันต้องคอยมาห่วงคอยระมัดระวังอีกมันคือความเสี่ยงที่ฟาร์มเขาต้อง ระวังอีกนะครับเกิดลูกเกิดมาต้องอัปเดตให้อีกทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์นะครับนี่คือสิ่งที่ฟาร์มต้องทำนะครับไม่รู้ว่าเขาทำกันทุกที่ป่ะนะแต่ผมทำตอนผมรับนะครับ ก็ ประมาณนี้การรับฝากผสมนะครับถามว่าคุ้มไหมผมว่าก็คุ้มนะแต่ที่สำคัญอ่ะมันต้องได้แท้ มันต้องได้แท้ ถ้าได้ลูกแท้เนี่ยคุ้มหมด แม่เราพ่อเขาเนี่ยคุ้มหมดขอให้ได้แท้ แท้กลับมา แล้วผมเชื่อเลยคนแม่งแต่ละคนที่ไปฝากผสมเนี่ยครับ แต่ละคนที่ไปฝากผสมเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าลูกแม่ตัวเนี้ยมันจ่ายลูกยังไงสีไหนจำนวนเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่เป็นมันเป็นเกรนมันอย่างน้อยมันต้องฝากผสมมาแล้วสองสามพ่อสามสี่พ่อ นะครับหรือมันได้ลูกมาแล้วสองสามชุดลูกมีผลงานแล้วอย่างเงี้ยแต่ผมบอกเลยนะถ้าฝากผสมเนี่ยอย่าเอาแม่แก่ไปนะฟาร์มเขาอะหนึ่งไก่มันเดินทางมันเครียดนะ นะครับไปปรับพื้นที่ไปปรับเอาได้เล้ากว้างหน่อยเล้าใหญ่หน่อยก็ดีนะครับเล้าเล็กหน่อยก็เอาละยุ่งละนะครับเปลี่ยนอาหารเปลี่ยนอะไรอีกนะครับบางทีไก่มันเครียดนะครับมันก็ไปกินไข่ไม่ไข่มั่งหยุดไข่มั่งนะครับถ้าแม่แก่ถ้าแม่สาวนี่ไม่ค่อยมีปัญหา นะครับ แม่สาวก็คัดจากพวกคู่เกิดไปอาจจะได้ลูกชุดหนึ่งไปแล้วนะครับแต่เดี๋ยวก่อนอื่นหน้าเนี่ยผมมีละคร ละครจะเล่าให้ฟังละครเรื่องนี้คือ ละคร คุณธรรม นะครับละครคุณธรรมเรื่องการฝากผสมนี่แหละ ละครคุณธรรมเรื่องนี้มันมีอยู่ว่ามีเสี่ยคนหนึ่งนะครับก็มี มีไก่ตัวเมียตัวหนึ่งนะครับ เลี้ยงไก่นี่แหละเลี้ยงมีไก่ตัวเมียตัวหนึ่งนะครับ ให้ลูกเนี่ยมีผลงานดีนะครับเข้าพ่อไหนก็เก่งเข้าพ่อไหนก็เก่งนะครับ จ่ายลูกเนี่ยไปแข่งขันเงินแพงๆเนี่ยหลายตัวนะครับกับหลายพ่อนะครับ ก็มีความสนใจเห็นไก่ตัวนี้ ไปแข่งขันมาฟอร์มดีโอ้โหเก่งมากเลยฟาร์มดังฟาร์มใหญ่ นะครับแล้วเขาก็เปิดฝากผสมนะครับเราก็อยากฝากผสมเขามั่งอยากมีสายพันธุ์เขามั่งนะครับซื้อลูกไก่มาบางทีมันไม่ถูกใจเราอยากได้ลูกแม่ของเรานะครับก็แต่ทำไงรู้ป่ะ เสี่ยคนนี้เขาก็เลยเอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงวะว่า นะครับ เอ่อไอ้ฟาร์มเนี้ยมันเขาจะให้ของแท้กับเรา นะครับเขาให้ให้ของแท้กับเรานะครับ จะให้ลูกพ่อนี้แม่นี้กับเราเขาจะซื่อสัตย์กับเรานะครับเสี่ยคนนี้เขาก็เลยยอมเสียเงินนะครับ ยอมเสียเงินโดยที่ฟาร์มเขาเนี่ยมีไก่แม่ไก่อยู่ตัวหนึ่งมันเป็นหมัน นะครับ ใส่กับพ่อไหนก็ไข่แต่ไม่เกิดไม่มีเชื้อสักใบนะครับ พยายามเพาะมาหลายปีแล้วนะครับก็ไม่ได้ลูกเลย นะครับก็ไม่ได้ลูกเลยนะครับเป็นหมันนะครับเอาไปตรวจเชื้อแล้วก็ไม่มีเชื้อแม่นี้เป็นหมันแน่นอนนะครับก็ส่งแม่เป็นหมันนี่แหละ นะครับไปฝากผสม ฟาร์มนั้นนะครับ เวลาผ่านไปสิบวันยี่สิบวันนะครับจนไก่เขาก็อัปเดตให้ปกติไก่ไข่แล้วนะครับแปดฟองสิบฟองนะครับ โอเคกกแล้วนะครับพอถึงเวลาเช็คเชื้อไม่มีเชื้อนะครับเราเช็คเชื้ออ้าโอเคไม่เป็นไรเสียเดี๋ยวทำให้ใหม่นะครับก็ผสมใหม่นะครับก็ผสมใหม่ ไข่แล้วเจ็ดฟองแปดฟองเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ผสม ผสมให้มาได้เจ็ดฟองเช็คเชื้อไม่มีเชื้ออีกนะครับพอถึงเวลา นะครับก็โทรบอกว่าเฮ้ยเสียไม่ไหวอ่ะ แม่เนี่ยผมพยายามทำแล้วมันไม่มีเชื้อ นะครับผมขอ ให้เสียเปลี่ยนแม่ไก่แล้วกันนะครับ ไอเสียคนนี้ก็โอเคโอเคฟาร์มนี้ตรงเพราะว่าแม่ไก่เราเนี่ยนะไม่มีเชื้ออยู่แล้วนะครับแสดงว่าฟาร์มเนี่ยซื่อตรง นะครับก็เลยคัดแม่ไก่ ตัวที่มีผลงานดีๆตัวที่ อ่าอะไรดีๆนะครับไปฝากผสมอีกเป็นสิบแม่เลยนะครับฝากผสมให้พ่อเนี่ย เพราะว่ากูเชื่อใจละนะครับซื่อตรงต่อกูนะครับ ก็ไปฝากผสมอีก เป็นสิบแม่เลยนะครับเพราะฟาร์มเนี่ยโอเคผ่านการทดสอบนะครับแล้วก็ เขาก็เอ้ามีตัวนี้อีกฟาร์มนี้ก็ดังเว้ยอยากได้สายนี้อีกนะครับก็เลยส่งแม่หมันตัวเดิมเนี่ยไปฝากผสมอีกนะครับไปฝากผสมอีก นะครับปรากฏว่าวันเวลาผ่านไปไข่ละเจ็ดใบนะครับไข่ละเจ็ดใบโอเคอัปเดตให้ก็ขอบคุณกันไปนะครับ ก็ขอบคุณกันไป วันเวลาผ่านไปอีกนะครับ แจ้งกลับมาเกิดแล้ว เจ็ดตัวนะครับเกิดแล้วเจ็ดตัวนะครับไอเสียนี่เอะใจแล้วอ้าว ฟาร์มนี้คงเก่งเนาะนะครับ ทำให้แม่นี้มีเชื้อได้นะครับก็ไม่ว่าอะไรก็ถึงเวลาก็ ส่งลูกกลับมานะครับพร้อมกับแม่ไก่นะส่งพร้อมกับมากับแม่ไก่ปรากฏว่าลูกออกมาเจ็ดสีเลย นะครับลูกออกมานี่เจ็ดสีเจ็ดสันมาคนละแนวเลยนะครับนั่นก็เขาก็เลยทีเดียวพอ นะครับทีเดียวพอนะครับ แล้วเขาก็ทำเสี่ยคนเนี้ยเขาก็ไปทดสอบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับคล้ายๆละครคุณธรรมนะครับเขาก็ list รายชื่อไว้นะครับว่าที่ไหนโอเคที่ไหนไม่โอเคนะครับ แต่เขาไม่ได้พูดเป็นให้ใครฟังนะเขาไม่ได้พูดให้ใครฟังนะเขาเป็นเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับมันเป็นนิทานไม่มีใครทำแบบนั้นนะครับไม่มีใครยอมเอาเงินสามสี่หมื่นไปทิ้งเพื่อที่จะได้ลูกไก่เก๊กลับมานะครับเพื่อเพื่อเอาไก่หมันไปฝากผสมไม่มีใครทำเรื่องนี้ผม บอกว่าเผื่อมีคนคิดแบบนี้อยู่นะครับฟาร์มที่รับฝากผสมก็ ระวังเจอแบบเสี่ยคนนี้นะครับเผื่อมันมีคนทำแบบนี้จริงๆนะครับแต่อันนี้เป็นนิทานนะไม่ใช่เรื่องจริงนะครับก็ฝากไว้นะครับก็เผื่อ ใครเจอเคสแบบนี้ก็ อย่า make to order แล้วกัน นะครับเผื่อมันเป็นอย่างนี้นะครับ อะไรก็ช่างซื่อสัตย์ซื่อตรงชัดเจนดีที่สุดแท้คือได้เท่าไหร่คือเท่านั้นครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย เราจะไม่รู้ได้เลยว่า จะเจอเหตุการณ์แบบในนิทานนี้หรือเปล่าแล้วคนที่เขาเอาไปเทสเนี่ยเขาเป็นคนมีชื่อเสียงนะครับนั่นหมายความว่ากระแสปากต่อปากหูต่อหูจากคนสนิทไปเรื่อยๆเนี่ย จะได้รับความเสียหายนะครับกับเงินไม่กี่ตังค์นะครับก็ฝากไว้นะครับเรื่องนี้ เห็นใจพวกผมเถอะผมก็ยังมีไก่เก่งๆนะครับก็ แม่ไก่ผม ก็อยากจะเอาไปเข้ากับสายของพวกพี่ๆนะครับยังมีไก่เก่งๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เอาของแท้ให้พวกผมนะครับขอบคุณมากครับ